สวัสดีครับ วันนี้พบกับผม เอพิซ่า เซเว่น ซี ในเกม Seven Knights นะครับ โอเคครับ วันนี้เราจะมาเปิด Ruby หา S กันเหมือนเคยนะครับ ก็ขอโทษด้วยนะครับ จากที่สัญญากันไว้ว่าเปิดหลังปีใหม่นะฮะ สี่พัน บี้อะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ ขอโทษที่ผิดสัญญาเลยนะครับ โอเคครับ พูดถึงสาเหตุหน่อยฮะว่าทำไมต้องรีบเปิดจังอะไรอย่างนี้ จริงๆไม่ได้ want S ขนาดนั้นนะครับ แต่ว่านี่นะครับ อ่า โอเค ให้ดูนะครับว่านี่เรียงตามเลเวลนะครับ ซึ่งลักษณะนี้ก็คือไล่จากเลเวลหนึ่งนะครับ และเรียงลำดับดาวเป็นลำดับที่สองนะครับ ก็อย่างที่เห็นเลยครับ ไม่มีตัวจะฟาร์มนะครับ ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งจับกินไปนะครับ ประมาณเยอะฮะ สามดาวก็เป็นโหลฮะ หลายโหลอยู่เหมือนกันนะครับ โอเคครับ วันนี้เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะฮะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาฮะ มีใครจะเป็นกองแช่งไหมครับ แช่งก่อนเลยนะครับ ผมก็ลุ้นเหมือนกันอะไรแบบนี้ฮะ โอเคครับ คลิปนี้ฮะ ขอสักตัวเถอะวะ อะไรแบบนี้จะดีมากใช่ไหมเอาฮะ โอเคครับ แบบสิบแพ็คเนี่ยแหละครับ ผมชอบมากฮะ ช่วงนี้เรทดูดีฮะ อึ๊บอึ๊บ ดูดีตรงไหน <laughs> แม่งดูดี ดูดีนะฮะ ดูดี ดูดี ดี ดีมากอะครับ โอ้ รู้เลยใช่ไหม คารินแน่ๆ <laughs> ดู ดูดีอ่ะ บอก บอกเขาดูดี เป็นไงฮะ เป็นไง แม่งมาตัวเดียว <laughs> เป็นใบโบนัสด้วย โอเคครับ แพ็คต่อไป อุ๊ย อุ๊ย อ่ะ สามใบ น่าสนเนาะ เออ อะไรอย่างงี้ โอเคครับ เอาไหนก่อนเหมือนเดิมเนี่ย โบนัส โบนัสก่อน จินปะวะ จินแน่ๆเลยทรงอย่างนี้ โอเคครับ จินนะฮะ S S ไหม S โอ้ อะไรเนี่ย โอเค ไม่รู้จักนะฮะ ไม่อยู่ในสารระบบมา อีวาน <laughs> เอามีดแทงกูก็ได้นะ อะไรแบบนี้นะครับ โอเคครับ แพ็คต่อไปครับ โอ้โห ตั้งสองใบเนี่ย โห น่าลุ้นมาก อะไรแบบนี้ โอเคฮะ เอาละ ดู ดู เฮ้ย เฮ้ย อ่า อะไรวะ จำชื่อไม่ได้ ไอ้กองกอยอ่ะ เออ เนาะ เออ คีโอเนี่ยแหละ โอ้ท่านี้มัน เม เมป่ะ เมป่ะ เม เมฮะ เมฮะ โอเคครับ อยากได้อยู่ประมาณหนึ่งนะครับ โอเค ต่อไปครับ ต่อไป กูว่าไม่มาแล้วอะ อะไรแบบนี้ในในคลิปนี้ มันคงจะ จะไม่มีอ่ะ เนี่ย สองใบ <laughs> อยากจะร้องไห้ ก็ ก็เหมือนกันนะครับ ก็ใครที่เปิด สองร้อยห้าสิบ วิเก็บมาแทบตายนะครับ ไม่ต้องร้องครับ เรื่องปกติ โอ้ โจ๊กเกอร์เลยชีวิตกู สงสัยวันนี้กูโจ๊กเกอร์แน่ๆ อะไรอย่างนี้ เปิดมาขนาดนี้แล้วเดซี่เหอะ โอ้ อ่ะอ่ะ โอเคฮะ เปลี่ยนรูปหน่อย เปลี่ยนรูปหน่อย โอเค เปลี่ยนทำไมวะได้ใบหนึ่ง ดูเลยแล้วกันเสียเวลา S กูอยู่ไหน เฮียคารอนโอ้ โอ้เสียใจว่ะเสียใจอะไรอย่างงี้ฮะเสียใจนะครับโอเคครับขอโทษทีฮะสำหรับคำไม่สุภาพทั้งหลายแหละโอเคครับเดี๋ยวเคลียร์อัศวินกันสักครู่นะฮะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เช็คเวลาครับว่าเปิดใน raid หรือเปล่านี่เปิดใน raid นะครับ server time นะครับบ่ายโมงสี่สิบสองนาทีนะครับนี่ฮะ raid มัน raid จริงๆนะครับ raid server time ด้วย แต่ S ไม่มาว่ะหมดไปพันสองร้อยพันสองร้อยห้าสิบแล้วอะอะไรอย่างนี้ เออสรรพคุณของที่กูได้มาอะไรประมาณนี้อ่าดูดูก่อนนะฮะ แม่งน้อยนิดมากอะไรแบบนี้อ่ะแต่ก็ยังดีครับได้อีวานมาตัวหนึ่งนะฮะค่อยค่อยปลื้มปิ่มหัวใจนิดนึงฮะอีวานสี่ดาวก็ เป็นที่วอนอยู่โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวขอเคลียร์แป๊บนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยว pause แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ก็ สักครู่ครับสักครู่ โอเคครับกลับมาต่อกันนะครับโอ้หายไป แป๊บเดียวครับสำหรับคุณผู้ชมแต่สำหรับผมมันนานมากนะครับโอเคครับเรามาเปิดกันต่อนะครับ เริ่มเลยดีกว่าครับ S อยู่ไหนอ่าโอเคต่อครับ มาแล้วอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยสี่ใบ ไอ้ยะอันนี้ค่อยน่าลุ้นหน่อยใช่ไหมเออว่าเฮ้ย อ่าอ่ามาดูกัน โอ้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยโก เฮ้ยผมแบบนี้ใช่ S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  ตัวที่สองนะครับเฮ้ย S กูได้สามสองแล้วเอ้ยขออีกตัวขออีกตัวโอ้โหจีนอีกแล้วอ่ะเฮ้ยโอ้โหฟินอ่ะฟินเลยเป็นไงฟินฟินมากหายไปนานนะเนี่ยเดี๋ยวเปิดเวลาให้ดูหายไปนานจริงครับ เปิดต่อเปิดก่อนเปิดเปิดต่อเปิดต่อเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดเสร็จจะเปิดเวลาให้ดูว่าผมหายไป ประมาณชั่วโมงหนึ่งได้อะครับ ผมแบบนี้มันใครวะ เบล หูมาทำไมอะครับเบล อ่ามีอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงนี้ผมหงุดหงิดมากเนื่องจากผมเตรียมเบลไว้สองตัวแต่เสือกจับมันผสมไปอะไรอย่างนี้แต่ตอนนี้มีสำรองครบสี่สิบนะครับโอเคครับ sniper นะฮะ โอเคโอ้โหแม่งมาสองตัวเลยทั้งสามดาวทั้งสี่ดาว หุยสามใบ ขอ S อีกตัวจะได้ไหมเอ้ยฟินกูได้ S อีกแล้วอ่ะ <laughs> ฟินนะฮะฟินนะครับเฮ้ย S S เฮ้ยไม่น่าใช่ว่ะลีโอป่ะเออลีโอ เห็นเห็นเห็นม่วงๆก็ตกใจแล้ว ใครวะคารินปะ เออคารินอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย ตอนอยากได้ก็ไม่ค่อยมาไอตอนไม่อยากได้แล้วมาจังกูปี้ กูปี้นี่เหมือนใครเล่นแอลนี่เหมือนนูนูเนาะลีโอนี่ก็เหมือนแบนก้าเนาะเหมือนมากเลยอ่ะเออ เงี้ยเต็มอีกแล้วนะครับเหลือเปิดหนึ่งครั้งนะฮะได้ S แล้วหยุดหยุดหยุดดีกว่าเนาะอะไรอย่างนี้ โอเคฮะผมก็ไม่ทราบหมดไปเท่าไหร่นี่ครับรู้สึกว่าเมื่อกี้จะ ผ่านไปประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะฮะ ก็เอาตัวไปฟาร์มมานั่นเองครับ ก็เนื่องจากว่าไม่มีตัวฟาร์มฮะ เลยมาเปิดเล่นอะไรแบบนี้ฮะ ให้ดูผลงานวันนี้ครับ โอ้ยเอส น้องเอสผมนะครับ โอเคฮะ อ่า โอเค โอเคครับ วันนี้ก็ โอเคครับ เปิดแค่นี้แล้วกันนะครับ จริงๆมีหกดาวนะฮะ เตรียมไว้นะครับ แต่อ่า จะหมดเดือนแล้วก็ขอเก็บไว้ผสมส่วนตัวแล้วกันนะฮะ ก่อนหน้านี้ผสมหกดาวได้อะไรมาครับ จะชี้ให้ดูครับ ไอ้ไอ้เหี้ยนี่ฮะ <laughs> โทษที ขอขอโทษสำหรับเขาไม่สุภาพนะครับ ได้ซินเวียมาครับ ส่วนซิกนี่ไม่ได้เปิดได้ครับ ผสมห้าดาวได้มาฮะ คือจริงๆเนี่ย อ่า ผมจะต้องมีคู่ครบนะครับ สำหรับขึ้นหกดาวสองคู่ แต่เผอิญได้ซิกมาก็เลยเหลือสามตัวนั่นเองนะครับ ส่วนสองตัวนี้ อันนี้เก็บไว้ฟาร์มยามฉุกเฉินครับ แต่ตอนนี้รู้สึกไม่จำเป็นนะครับ โอเคครับ วันนี้